เอาละครับผมสำหรับใน ตัวเลขของเรานะครับ ผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะเราสิไปที่หลักหน่วยนะครับ ไปที่หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยของเรานะครับ เราก็ใช้เลขทั้งหมด10สูตร นะครับในงวดที่ผ่านมาใช้เลข10สูตรนะครับ ในงวดที่ผ่านมาใช้เลขไป10สูตรนะครับ ในหลักหน่วยในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ใช้เลข10สูตรนี้นะครับเนาะนะครับ ทั้งหมด10สูตรนะครับ ก็นะครับเด่นมา4ตัว0 5 6 9มา4ตัวเลยเอางวดนี้นะครับ จะเด่นไปที่ตัวใดนะครับ ในงวดนี้จะเด่นตัวใดเนาะนะครับ เดี๋ยวเฮาสิไปที่ในชุดนี้เลยนะครับเนาะเนี่ยมันชนล้านเปอร์เซ็นต์เลย6ตัวนี้ชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวสำคัญเลยชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ6ตัวนี้นะครับ เอานะครับเนาะสำหรับในจุดนี้นะครับเนาะเราก็จะนะครับ ไปในงวดนี้จะออกมาเป็นรูปแบบใดไปที่หลักหน่วยทั้งหมด10สูตรนะครับเนาะ10สูตรเลยนะครับ เราจะไปที่สูตรที่1นะครับ ไปที่10สูตรนะครับโอ้แจ้งผลบ่ ไปที่10สูตรนะไปที่หลักหน่วยนะครับนะครับ ไปสูตรที่1นะครับ สูตรที่1ของเราก็คือตัวนี้ นะครับสูตรที่1นะตัวนี้นะครับเนาะ สูตรที่1นะครับ เดินยาวนะครับเนาะ20กว่างวดแล้วนะครับ ในงวดที่ผ่านมาได้9 0 1 2 3 4 6เรียงแต้มไป8ตัวนะครับ มาที่6เลยนะครับเนาะสำหรับในงวดนี้ ประมวลผลมาแล้วได้ไปที่8 9 0 1 2 3 4 5 8 9 0 1 2 3 4 5นะครับ ในสูตรที่1นะครับ สูตรที่1ต่อไปสูตรที่2สูตรที่2นี่ก็เป็น8ตัวเรียงแต้มเหมือนกันนะครับ8ตัวเรียงแต้มนะครับสูตรก็เดี๋ยวเอามาตำแหน่งใหม่เนาะนะครับ แล้วก็เดินนะครับในสูตรนี้เดินนะครับ ก็มีสะดุดอยู่ แต่ว่า เลขมันหลายสูตรมาค้ำกันเนาะตัวรองด้วยนะครับ ก็ไปเข้าตัวรองในสูตรอื่นนะครับนะ ก็เข้าคือเก่านะครับเนาะ ในงวดที่ผ่านมานี้ได้ไปที่9 0 1 2 3 4 5 6เรียงแต้ม8ตัวนะครับ ในงวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ต่อไปสูตรที่3สูตรที่3ใช้เลข2ตำแหน่งใช้หลักหมื่น2ครั้งหลักหน่วยครั้งที่1 1ครั้งนะครับ ประมวลผลบวกกันแล้วก็เรียงแต้ม8ตัวเหมือนกันนะครับเนาะนะครับก็สูตรนี้ก็เดินนะครับเดินแบบนี้นะครับเนาะในตัวเลขนะครับ ในตัวเลขนะครับเนาะก็จะ มีสะดุดอยู่นะครับ มีสะดุดอยู่ในวันที่ผ่านมาก็เข้าไปที่เลข6นะครับในวันนี้นะครับ ประมวลผลมาแล้วได้0 1 2 3 4 5 6 7นะครับ สูตรที่3ต่อไปสูตรที่4สูตรที่4นะครับ ในตัวนี้ก็เป็น8ตัวเรียงแต้มเหมือนกันนะครับ สูตรนี้ก็เดินดีนะครับเนาะเดินยาวเหมือนกันนะครับสูตรนี้ นะครับ เลขมีตัวเด่นตัวรองนะครับ ตัวเด่นไม่เข้าตัวรองก็มานะครับ ในงวดที่ผ่านมา5 6 7 8 9 0 1 2มาที่เลข6งวดนี้ประมวลผลมาแล้วได้ไปที่8 9 0 1 2 3 4 5นะครับ ได้มาเป็นตัวนี้ต่อไปสูตรที่5นะครับ สูตรที่5สูตรนี้ก็นะครับ มีบวก2อยู่ในตำแหน่งที่6นะครับตำแหน่งที่6บวก2นะครับ ในตัวนี้นะเดินยาวกันนะครับเดินยาวกันนะครับ การประมวลผลนะครับในงวดที่ผ่านมาได้8 9 0 1 2 4 5 6 8 0 1 2 4 5 6มาที่เลข6งวดนี้ประมวลผลมาแล้วได้ไปที่4 4 5 6 7 8 0 1 2 4 5 6 7 8 0 1 2เนาะนะครับ กลับเนาะต่อไปนะครับสูตรที่6สูตรที่6สูตรนี้โอ้โหสูตรนี้นะครับ8ตัวเรียงแต้มเหมือนกันแต่เป็นสูตรที่เดินดีมากนะครับ เดินยาวเลยนะครับไม่มีสะดุดเลยในสูตรนี้นะ เดินยาวเลยนะครับในงวดที่ผ่านมา2 3 4 5 6 7 8 9มาที่เลข6วันนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่3 4 5 6 7 8 9 0นะครับ เนาะ3 4 5 6 7 8 9 0นะครับต่อไปสูตรที่7สูตรที่7ใช้เลข2ตำแหน่งนะครับใช้หลักหน่วยครั้งที่1 10ครั้งที่2บวก5คงที่เดินเรียงแต้ม8ตัวเหมือนกันนะครับในสูตรนี้ก็เดินดีนะครับเดินยาวต่อเนื่องนะครับเนาะเดินยาวต่อเนื่องเหมือนกันนะครับเนาะ มีสะดุด2งวดนะครับใน22งวดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่22นะครับ งวดที่ผ่านมา3 4 5 6 7 8 9 0มาที่เลข6งวดนี้ได้ตัวเดิมได้ตัวเดิมนะครับ3 4 5 6 7 8 9 0ตัวเดิมนะครับ ได้ตัวเดิมนะครับต่อไปนะครับสูตรที่8นะครับ สูตรที่8นะครับ สูตรที่8คือตัวนี้นะครับ8การประมวลผลเนี่ยตามนี้นะครับ แสนหน่วยบนหน่วยล่าง101 3ครั้งแล้วก็10ครั้งที่1บวก7เรียงแต้ม8ตัวเหมือนกันนะครับ ในชุดนี้เดินดีเดินยาวต่อเนื่องคือกันนะครับในชุดนี้นะครับผม เดินยาวนะครับสำหรับในวันที่ผ่านมาได้6 7 8 9 0 1 2 3วันนี้ประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่4 5 6 7 8 9 0 1นะครับเนาะ4 5 6 7 8 9 0 1ต่อไป สูตรที่9สูตรที่9ในสูตรนี้เนาะ สูตรที่9ในสูตรนี้มีสะดุดในงวดที่ผ่านมา เดินยาวนะครับเนาะ เดินยาวเหมือนกันนะครับมีสะดุดนะครับ สะดุดงวดล่าสุดนี้แต่ นะครับ มีเพียงสูตรเดียวนะครับก็ยังเป็นตัวเด่นในเลข6เหมือนเดิม นะครับงวดที่ผ่านมา8 9 0 1 2 3 4 5ไม่มี6ไม่มี7เนาะงวดนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ นี่ก็จะเป็นสูตรที่9ต่อไปสูตรที่10นะครับ สูตรที่10นี้ก็เป็นสูตรที่โอ้โหเดิน31งวดไม่หลุดเลยนะครับ ในสูตรที่10นี้นะครับเนาะ ก็คือนะครับในตัวนี้ครับ นี่ก็คือหลักหน่วยนะครับข้างล่างนี้หลักหน่วยข้างบนนี้หลัก10เดินยาวนะครับเนาะตัวนี้เดินยาว31งวดในงวดที่ผ่านมานี้ก็ยังมาที่หลักหน่วยนะครับ เลข6มาหลักหน่วยนะครับ ในหลัก10ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็หลุดเป็นงวดแรกนะครับตัวนี้หลุดงวดแรกนะครับ ตัวนี้เข้านะครับในหลักหน่วยอ้าวไปที่หลักหน่วยนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ งวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับในหลักหน่วยตัวนี้นะครับก็คือใช้ สูตรข้างล่างนี้ หลัก10บนก็คือเลข0หลักหน่วยบนก็คือเลข6 2ครั้งได้2 10ล่างเลข1นะครับต่อไปก็ร้อยครั้งที่2นะครับคือเลข3 2ครั้งเป็น6 10ครั้งที่3เลข8 2ครั้งก็เป็น6หน่วยครั้งที่4เลข5บวก4คงที่ นะครับเดินไป6ตัวนะครับ2ตัวสุดท้ายบวก2บวก2นะครับเนาะ2ตัวสุดท้ายนะครับ0บวก2ได้2บวก1เป็น3บวก6เป็น9 9บวก6เป็น5 5บวก5เป็น0บวก4ได้4 4นะครับนับไป6ตัว4 5 6 7 8 9นะครับ2ตัวสุดท้ายบวก2บวก2ได้1บวก2ได้3นะครับ4 5 6 7 8 9 1 3นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมานับตัวเลขนะครับเราจะไปตั้งแต่ เลข0นะครับ ไปตั้งแต่เลข0นะครับเริ่มต้นจากเลข0เนาะเลข0มีกี่ตัวนะครับเราก็จะนับไปเลยนะครับเนาะ0นะครับมี1นะครับ ไม่มีมี2มี3มี4มี5มี6มี7นะครับมี7นะครับ2สูตรนี้ไม่มี7นะมี7นะครับ สูตรเลข1นะครับต่อไปเลข1เลข1มี1มี2มี3มี4มี5ไม่มีไม่มี มี6นะครับแล้วก็มี7แล้วก็มี8ถ้ามี8นี่ก็ถือว่าเด่นนะครับ8ต่อไปเลข2นะครับมี1มี2มี3มี4มี5ไม่มีไม่มี ไม่มีมี6แล้วก็มี ไม่มีนะครับมี6 2มี6นะครับต่อไป3นะครับ3มี1มี2มี3มี4ไม่มี มี5มี6ไม่มี มี7แล้วก็มี8นะครับ3มี8นะครับต่อไป4นะครับ4มี1มี2มี3มี4มี5มี6มี7มี8มี9มี10มี10นะครับ มี10นะครับเต็มเลยเต็มสูตรเลยเลข4นะครับเต็มสูตรเลยนะครับ ต่อไปเลข5นะครับ5มี1มี2มี3มี4มี5มี6มี7มี8มี9แล้วก็มี10นะครับเลข5ก็มี10นะครับ ต่อไปเลข6 เลข6นะครับมี1มี2ไม่มีมี3มี4มี5มี6มี7แล้วก็มี8ก็มี8นี่ก็ถือว่า เด่นนะครับ ต่อไป7นะครับ7มี1มี2ไม่มี มี3มี4มี5มี6มี7แล้วก็มี8มี8ก็ถือว่าเด่นนะครับ ต่อไป8นะครับ8มี1มี2ไม่มีมี3มี4มี5มี6มี7มี8แล้วก็มี9 8มี9นะครับต่อไป9นะครับ9มี1นะไม่มี ไม่มี มี2ไม่มีมี3มี4มี5ไม่มีมี6 9มี6นะครับเพราะนั้นนะครับเราจะใช้เลข3 step นะครับก็คือ ตั้งแต่มากไปหาน้อย3 step ก็จะไปที่ ตัวที่เป็น10สูตรก็จะมีอยู่2ตัวนะครับก็คือ4กับ5นะครับ มีตัวไหนที่เรายังไม่นับบ้างนะครับเราจะดูนะครับ ตัวที่เรายังไม่ขีดนะครับ ตัวไหนที่เรายังไม่ขีดนะครับ ตัวไหนที่ยังไม่ขีด ตัวที่ยังไม่ขีดนะ โอเคนะครับขีดหมดทุกตัวนะครับเนาะ ขีดหมดทุกตัวแล้วโอเคนะครับเราจะใช้ตัวเด่น นะครับก็คือตัวที่มี10สูตรแล้วรองก็คือตัวที่มี9สูตร นะครับก็จะมี10 9 8 3 step นะครับตัวที่มี10สูตรมี2ตัวคือ4กับ5นะครับ4นะครับแล้วก็5นะครับ ตัวที่มี9นะครับมี8นะครับ แล้วตัวที่มี8นะครับก็จะมี3 6 7เราจะได้เลข6ตัวนะครับในวันนี้ได้เลข6ตัวนะครับแต่ว่าตัวเด่นจะมีอยู่3ตัวนี้ มี2ตัวเนาะตัวที่มี10สูตรก็คือ4กับ5นะครับ ตัวที่เป็นรองก็จะมี8นี่มี9นะครับ9นะครับ ใน step ที่ผ่านมานี่นะครับมันก็มี step ที่เป็นรองนะครับที่เป็นรองตำแหน่งตาม step 3มาก็มีหลายงวดนะครับก็คือเราจะจับมา3 step ก็คือจากมากไปหาน้อย3 step นะครับก็คือ3 2 1นะครับ จากมากก็คือ10 9 8นะครับ6กับ7ก็จะไม่เอานะครับใน2ตัวนี้ก็จะถูกตัดไปนะครับ9กับ0ถูกตัดไปนะครับ ก็จะมีเลขอยู่10สูตรก็มาที่ เอา2อีกตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็ มันต้องมี1ด้วย1เอา6 7 8 <coughs> มี1ด้วยเนาะมี1ด้วย โอเคนะครับมี1ด้วยเอา1นะครับต้องเอาให้หมดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 7ตัวนะครับ3 step นะครับ10 9แล้วก็8 8มี นะครับ1 3 6 7นะครับ1 3 6 7เนาะคืออันนี้ก็คือ step 8นะครับ มี1มี3มี6มี7นะครับ3 step นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรองนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมในงวดนี้ก็สวยงามเลยนะครับสวยงามอีกแล้วนะครับในงวดนี้นะครับเลขนะครับไม่น่าจะยากอีกแล้วนะครับงวดนี้ในงวดที่ผ่านมาเราคิดว่ามันไม่น่าจะยากเพราะว่าเลขมันเข้ากันนะครับแต่มันเป็นตัวกลับ พอเราจับแล้วเป็นตัวกลับนะครับ เป็นตัวกลับไม่น่าจะยากนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับ ในงวดนี้นะครับนี่นะครับไม่น่าจะยากนะครับ เราจับแล้วนะครับเลขมันเป็นตัวกลับเนาะนะครับเราลืม step ตัวนี้ไปก็คือตัวรองนะครับตัวรองมันมี3สูตรก็คือเลข0นะครับ เราเอาอะไรมาก็ไม่รู้นะครับตัวนี้โอ้นะครับน่าเสียดายมากนะครับเอานะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะในหลักหน่วยของเราก็จะมาที่ตัวนี้นะครับเนาะเด่นไปที่458 458 458นะครับ458เนาะนะครับผม เอานะครับในถ้ามันมาแบบนี้นะครับเราก็จะใช้สูตรพิเศษนะครับมันมีหลัก10 4ตัวก็เข้านะครับเนาะแล้วก็หลัก10สูตรพิเศษ นะครับตัวช็อตเด็ดก็คือตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ช็อตเด็ดนะครับ ล้าน% 67มาบนล่าง มาทั้ง2ตัวเลย67แล้วก็เลขเด่นของเรานี่ก็มานี่1690โอ้โหมา2ตัวมา2ตัวบน2ตัวล่าง1606นะครับเอานะครับสำหรับในคลิปต่อไปนะครับช็อตเด็ดอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับช็อตเด็ดนะครับทั้งหมดนี้นะครับผมเอานะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมแอดเจียวเรื่องสนีเนาะในหลักหน่วยของเรานะครับได้ออกมาที่เด่นไปที่3ตัว458นะครับ458เนาะนะครับรอง3671เดี๋ยวพิจารณาอีกรอบหนึ่งว่าจะเด่นไปที่ตัวใดสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ